ผู้หญิงเนี่ยเวลาผู้ชายไม่อยู่ด้วยทำไมยังต้องกินยาคุมด้วยหรือว่าเขาคบชู้อยู่หรือเปล่าครับคุณหมอช่วยอธิบายให้หน่อยครับค่ะ
คืออย่างนี้มันขึ้นอยู่กับว่ายาคุมกำเนิดที่คุณผู้หญิงเขาเลือกทานเป็นแบบไหนเนาะทีเนี้ย
อืม
ถ้าเป็นยาคุมกำเนิดเป็นที่นิยมทั่วไปนะพี่ต่างเวลาเราไปตามร้านขายยาเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็คือยาคุมกำเนิดแบบแผงที่กินเป็นเม็ดนะคะซึ่งมันก็จะมีแผงที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เม็ดยา 21 วัน แล้วก็เม็ดแป้ง 7 วันกับเม็ดยา
อืม
24 วัน แล้วก็เม็ดแป้ง 4 วัน ซึ่งทั้งแผงเนี่ยเวลาเขาทำมาให้มันก็จะเป็น 28 เม็ดหมดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพวกเนี้ยคุณผู้หญิงเขาจะเลือกกินเฉพาะช่วงที่อยู่กับเราอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่ากลไกการออกฤทธิ์ของฮอร์โมนในแผงยาคุมกำเนิดเนี่ยมันเป็นไปเพื่อหลอกร่างกายไม่ให้ร่างกายมีการตกไข่ขึ้นจริงๆ
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าร่างกายของคุณผู้หญิงเนี่ยมันเกิดมีการตกไข่ขึ้นจริงๆแล้วเกิดมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ป้องกันเนี่ยก็จะทำให้เขาเกิดการตั้งครรภ์ได้เนาะเพราะฉะนั้นยาคุมกำเนิดมันเลยจำเป็นต้องกินในเม็ดที่มันเป็นที่ออกฤทธิ์ยาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อืม
21 เม็ดหรือ 24 เม็ดเนี่ยสม่ำเสมอในเวลาเดิมทุกๆวันด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ช่วงที่เขาเป็นเม็ดแป้งมาให้เนี่ยเพื่อที่คุณผู้หญิงเขาจะได้ไม่ลืม
อืม
ว่าพอเว้นไปแล้วเท่านี้วันเขาจะต้องเริ่มขึ้นแผงใหม่เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลืมเนี่ยโดยเฉพาะถ้าลืมเกิน3วันไปแล้วโอกาสที่แผงนั้นมันจะไม่มีประสิทธิภาพแล้วคือมีโอกาสที่จะเกิดความเสี่ยงในการตั้งครรภ์ได้ก็จะยิ่งสูงขึ้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชายไม่ต้องกังวลเนาะต่อให้ไม่เจอกันยังไงเขาก็ต้องกินนะคะเพราะว่าจะต้องกินให้มันครบไซเคิลก็คือทุกๆ28วันทุกๆ28วันค่ะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเจอเราอีกทีเมื่อไหร่อย่าไประแวงว่าการที่เขากินโดยที่ไม่ได้เจอเราหมายความว่าเขาแบบจะนอกใจหรือบางคนก็อาจจะต้องกินเพื่อรักษาโรคบางอย่างเช่นพวก
ค่ะ <laughs> ค่ะ อืม อืม
เขาเรียกว่าช็อกโกแลตซิสพวกเนื้อเยื่อบุโพรงมดลูกมันไปงอกผิดที่ที่เราเดี๋ยวนี้เราเห็น
ค่ะ
เป็นข่าวบ่อยๆที่เดี๋ยวนี้ก็จะมี article เป็นบทความว่าโหเวลาคุณผู้หญิงเขาปวดแบบนั้นทีนึงอ่ะปวดยิ่งกว่าคลอดลูกอีกนะมันปวดทรมานมากอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆมันมีสาเหตุมากมายที่คุณผู้หญิงเขาจำเป็นจะต้องทานยาคุมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคู่ของเรานะยังไม่ได้แต่งงานอยู่กินเป็นตัวเป็นตนนะคิดว่าจะอยู่กับคนนี้คนเดียวแล้วเราไม่มั่นใจหมอไม่แนะนำให้คุมกำเนิดด้วยการแค่ทานยาคุมกำเนิดอย่างเดียวยังไงการใช้ถุงยางอนามัยยังเป็นการปกป้องทั้งคู่รักของเราแล้วก็ตัวเราด้วยนะคะเพื่อให้ปลอดภัยจากพวกเชื้อโรคต่างๆนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมว่าถ้ายังไงเนี่ยไม่ได้คิดว่าอาจจะอยู่กับคนนี้ไปคนเดียวหรือว่ายังมีความเสี่ยงอย่างอื่นอยู่ก็ใส่ถุงยางอนามัยควบคู่ไปกับการทานยาคุมกำเนิดก็น่าจะทำให้ได้ผลในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมดีที่สุดนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
รักคืออะไร